มาแล้วครับงานสุรินทร์ครับอยู่กับคุณครูแมวแล้วก็อยู่กับพี่เบน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
กับพระเอกหล่อกับสาวสวยประจำทีมงานของเรา
ครับ
เดี๋ยวต้องให้ทางคุณครูคุยให้ทุกคนฟังครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักและเคารพทุกท่านครับสวัสดีครับหลานหล่าครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับได้มาร่วมงานประกวดควายงามที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ครับ
ได้มาพบกับหลานหล่าผมครูแมวครับผมวันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับ มาร่วมงานประกวดควายงามครับผมก็ให้พี่น้องเกษตรกร มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับพัฒนาควายงามด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
เอาจบไปเถอะเอาอีกเอาอีกเอาอีกยังไม่จบเอาอีก
ครับผม
แม่นี้คือแม่อะไรครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมได้ควายมาตัวหนึ่งครับชื่อว่าน้องฮิปโปครับผมน้องฮิปโปครับผมอายุ33เดือนย่าง34เป็นลูกสาวของป๋าปัง8 ริ้วกับแม่พิมพ์ใจสายเพชรอุดรครับผม
ถ้าไล่อายุก็อยู่ประมาณ2 ปีกับอีก
7 เดือนครับผม
ครับนี่สาวสวยที่งามมาก
ครับผม
คุณครูครับณเวลาต่อจากนี้ไปเราจะลงประกวดรุ่นไหนเอ่ย
ลงรุ่นฟันแท้1 ถึง 2คู่ครับผมฟันเพิ่งหลุดฟันเพิ่งหลุดครับ <laughs> เบาภาษาไทยเบื่อลาบอยเบาไทยครับพวกนี้
ไทยบ้างอีสานบ้างครับพี่น้องเข้าร่วมกันวันนี้อยู่ที่งานสุรินทร์
งานประกวดควายงามที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับผม
อันนี้คนจูงก็สวยนะครับ
อันนี้คนจูงลูกสาวหลาคนสวยครับผมนี่ <laughs> ได้รับเกียรติจากน้องนุ่งครับมาด้วยกันครับ
ของพ่อเขาก็คือ
ป๋าปัง8 ริ้วครับผม
ครับป๋าปังที่มีการจ่ายลูกเบอร์ใหญ่ๆในเมืองไทยเยอะ
ใช่ครับผม
ฝั่งแม่ก็คือ
ฝั่งแม่คือเป็นสายเพชรอุดรครับลูกเพชรอุดรโดยตรงครับนี่
ปังกับเพชรอุดร
ปังกับเพชรอุดร
ก็เลยเป็นน้อง
น้องฮิปโปครับผม
สุดยอดครับแล้วกลับมาอีกตัวหนึ่ง
ครับ
เบอร์โทรยังไม่ให้เดี๋ยว
เบอร์ผมก็ใช้เบอร์เดิมนะครับเด้อพี่น้องครับ086ครับ865 8159เสียงดังฟังชัดเหมือนเดิมครับผม
ผู้สาวไม่ต้องมานะครับ งดไว้ก่อนแล้วมาตัวนี้ครับมาตัวนี้
ครับผมเชิญครับน้องครับผม
ฝากด้วยนะครับนี่ก็คือหนุ่มหล่อของเราประจำทีมงานอยู่ที่ ฟาร์มของเราอยู่ที่
อยู่กาฬสินธุ์ครับผมกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์ก็มีควายงามเยอะแล้วก็ตัวนี้เป็นลูกของ
ช้างอุดรครับ
ช้างอุดรกับแม่
แม่มารวยครับ
แม่มารวยแม่มารวยอยู่ที่ไหนครับ
คอกตอปิยะฟาร์มครับ
ตอปิยะฟาร์มนี่กับอายุตอนนี้อยู่ที่
2 ปีครับ
2 ปีกับความสูงตอนนี้อยู่ที่
ประมาณ150วัดเมื่อคืนนี่
รุ่นเท่าไหร่ที่เราจะลง
ฟันน้ำนมเกิน140ครับ
แจ้งเบอร์โทรให้ผู้สาวติดต่อ
0842971289 ครับ
ครับพี่อะไรนะ
สวัสดีครับผมชื่อเจฟครับคอกควายส.สองพี่น้องฟาร์ม
ครับ
มาจากอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ
ทำไมลูกเจ้าโฮ่นี่ตัวดีมากเลยเป็นลูกของพี่หนึ่งที่อยู่กำแพงเพชร
ใช่ครับเป็นลูกเจ้าโฮ่ของพี่หนึ่งครับกำแพงเพชรครับ
ครับกับแม่ตัวไหนครับ
แม่เป็นลูกปานซีพีครับผม
ครับอยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่อำเภอศรีนรงค์สุรินทร์นี่แหละครับแม่
งาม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 เนี่ยก็คือเป็นตัวผู้ตัวเมียตัวผู้
ตัวผู้ครับอายุ16 เดือนครับ
ครับ ฝากเบอร์โทรเลย
เบอร์โทร 0955694562 ครับผม
ครับที่ฟาร์มมีควายเยอะไหมพี่
มีอยู่ 16 ตัวครับผม
อันนี้พี่อะไรนะ
เจฟครับผม
ฮะ
เจฟ
อันนี้ล่ะ เจฟกับเจม
เกมครับเกม
เกมอันนี้เกมเลยอันนี้จบเลยเนี่ย
ครับ
ครับ
อันนี้คือเกมจบเลย
ครับผม
หรือว่าเล่นได้ต่อนะเล่นต่อได้
เล่นต่อได้เล่นต่อได้
โอเคโอเค แล้วก็ฝากด้วยนะครับ อีกหนึ่งตัวนู่นเป็นลูกของใครครับ
เป็นลูกของบิ๊กมีนค่ะ
เฮ้ยบิ๊กมีนแล้วก็เห็นตัวจริงอย่างงาม อีกหนึ่งตัวครับที่เราจะได้เห็น แล้วก็เป็นลูกของแม่
เป็นลูกของแม่พลอยไพลินค่ะแม่เป็นลูกเบิ้มพันล้าน
โอ้บิ๊กมีนบวกกับสายเบิ้มพันล้านจะได้ทรงตัวแนวนี้แหละ อายุวัยเท่าไหร่แล้วนี่
11 เดือนค่ะ
ความสูงอยู่ที่
ความสูงประมาณ 136
เออ นี่เห็นไหมเข้าคอรู้สึกว่านี่เห็นไหม รู้สึกว่าดีงามมาก เนี่ยมันจะเป็นหมูแล้วเนี่ยนี่ <laughs> ดีงามมากครับ ฝากไว้อีกหนึ่งตัวสำหรับที่นี่หลานต้องขอขอบคุณพี่ๆด้วยครับ เราอยู่งานที่สุรินทร์กี่วันนะ
มาตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ2 วัน
2 วัน
ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะได้ถ้วยกลับบ้าน
ขอบคุณจ้า
พี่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 ในเต็นท์บ๊ายบายบ๊ายบายคลิปก่อนบ๊ายบาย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 ครับบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะพาทัวร์เลยในสนามนี่พี่ๆยืนข้างๆดูบรรยากาศกับเราทั้งหมดเลยสำหรับที่นี่หลานเดี๋ยวพาไปดูต่อครับคลิปต่อ